สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราหยุด พามาชมสวนที่บ้าน นี่ก็น้องเตาสุกาด้าแล้วก็ ผักสวนครัวมีหลายชนิดมาก เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นมั่ง หลาย ๆ อย่างก็เป็นการ modify ประตูบ้าน หรือว่าหน้าต่างอันเก่าเนี่ย เราก็สามารถมาจัดสวนได้หมดเลย แล้วก็มีคลองขี้ไก่ใช่ไหม <laughs> คลองไส้ไก่ นี่อันนี้ แต่ว่ายัง ขุดไม่เสร็จนะ ก็ยังได้แค่นี้อยู่ เพราะว่าแดดมันร้อนมาก รองเท้าเราก็ไม่ ใส่ไม่ดีเลยนะคะ อันนี้แค่ลอง สร้างภาพว่าขุดค่ะ <laughs> ตอนนี้สวนก็เริ่มจัดแบบว่าให้เป็นระเบียบเป็นมุมต่างๆ อุ๊ย ต้นมะกอก แมวเฝ้าสวนเซนจิ เซนจิ